ค่หน้าอย่างเดียวเหมือนกัน
อ่า
เปลี่ยนแค่จานแต่ตัดสินใจใหม่ว่าใส่ลองใส่หลังกับพี่ดีกว่า
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นหน้าไม่ต้องแล้วอย่างนี้หน้าแค่เปลี่ยนผ้าเบรกถูกไหมฮะ
แล้ว เปลี่ยนเพราะเบรกอย่างเดียว ข้างหน้าก็ให้มาใหญ่อยู่แล้วนะ
อ่าครับใช่
เนี่ยขี้ตูดขี้ตูด ขี้ตูดตรงนี้ เดี๋ยวเขาจะได้เช็คอีกทีหนึ่ง
ประทับใจครับโดยรวม
นะ โดยรวมแล้วโอเคนะ
นี่คนบ้านเดียวกันเลยคนจันทบุรีมาจากไหนฮะมาจากจันทร์หรือเปล่าเนี่ย
ครับตกลงอย่าลืมนะ10,000
ขอบคุณครับ
20,000 โลมาเช็คครั้งหนึ่งฟรีไม่มีค่าแรง
อ๋อได้
ดูแลให้ตลอดนะ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากถ้ามีเพื่อนก็บอกเพื่อนได้ไหมว่า
ยินดีครับครับ บอกเลยครับเดี๋ยวผมจะแนะนำครับแนะนำแน่นอนครับ
ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณเช่นกันครับ
ไปดูฮะเดิมจริงๆ สวัสดีครับ เป็นไรครับ
ที่เห็นไหมว่าไอ้เชือกเข้าไปตัดอยู่ล้อผมอะที่สั่งตัวดิสนั่นไว้แล้วล้อมันดังครับตอนเนี้ยผมเปลี่ยนอันนั้นมาก่อนแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมดูให้ เนี่ยฮะใส่ดิสเบรกหลังเข้าไปผ้าเบรกเป็นเน็กเตอร์โป แล้วก็สายถัก ครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่รับชมไว้ชมกันใหม่ครับเสี่ย สวัสดีครับเสี่ย สวงเสี่ยสวงถ้าเป็น รถเล็กแบบนี้ก็ อยู่ที่ 19,000 ฮะผ้าเบรกชุดนี้เลย เสี่ยโอ๊ตสวัสดีครับเสี่ยปาโมทสวัสดีครับเสี่ย เติมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะขอบพระคุณที่รับชมฮะเป็นมาสด้า2ฮะ จะรถเล็กรถใหญ่เราดูแลกันได้ฮะ ขอบพระคุณครับแก้ที่ต้นเหตุจบครับจบปัญหา ขอบพระคุณครับ ไว้รับชมกันใหม่ครับ